เพิ่มพลังวัตถุมงคลด้วยตัวเองทำได้ไงตอนที่ห้า การเพิ่มพลังวัตถุมงคลให้มากขึ้นทำได้ยังไง ชุดข้อมูลความรู้ต่อไปนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และอยากได้วิธีเพื่อจะเพิ่มพลังวัตถุมงคลของตัวเองให้ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น การเพิ่มพลังวัตถุมงคลให้มากขึ้นทำได้ยังไง การเพิ่มพลังวัตถุมงคลให้มากขึ้น คล้ายๆกับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ เมื่อชาร์จลงไปแล้ว แบตเตอรี่ย่อมเพิ่มมากขึ้น และต้องขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ก้อนนั้นเสื่อมคุณภาพหรือเปล่า หรือว่าคุณภาพดี เปรียบเทียบได้กับวัตถุมงคลที่จะนำไปเพิ่มพลังงานนะครับ ถ้ายังมีศักยภาพที่ดีอยู่ ก็สามารถรับพลังงานเพิ่มได้ แต่ถ้าคุณภาพไม่โอเคแล้ว พลังงานย่อมอัดลงไปไม่ได้